วันนี้มาชมการชิงแชมป์มวยไทยในรุ่นน้ำหนัก 156 ปอนด์ระหว่างฝ่ายแดง ขุนศึกเล็กป่าตองมวยไทยยิม อายุ 32 ปีสูง 175 เซนติเมตร มาจากประเทศไทย ส่วนคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงิน เดวิดสันไพเซาอายุ 29 ปีสูง 165 เซนติเมตร มาจากประเทศบราซิล วันนี้ไทยกับบราซิลมาเจอกันนะครับ ขุนศึกเล็กนี้ชกมา 71 ครั้งชนะ 51 แพ้ 18 เสมอ 2 มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดประเทศไทยนะครับ ส่วนเดวิดสันนี่ชกมา 52 ครั้งชนะ 31 แพ้ 20 เสมอ 1 นะครับ จากประเทศบราซิลนะครับ ก็กำลังไหว้ครูกันอย่างสวยสดงดงามกันอยู่นะครับ ทั้งคู่ก็ยังไหว้ครูกันอยู่นะครับ เดวิดสันนี้ต่อยได้ทุกกติกานะครับ ทั้งคิกบ็อกซิ่งก็ผ่านมาแล้วนะครับ มาต่อยประเทศไทยนี่ได้ทุกหลายเวทีเลยนะครับ ประเภทหมัดหนักนะครับ จากบราซิลไหว้ครูได้อย่างสวยสดงดงามตามฉบับแม่ไม้มวยไทยเลยนะครับ เดวิดสันไพเซาจากประเทศบราซิล ขุนศึกเล็กได้สดได้เก๋ากว่านะครับ ชกมาโชกโชนกว่าในวัย 32 ปีไหว้ครูเสร็จแล้วก็มาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับกรรมการจะให้ทักทายกันนะครับ ยืนงงเลยนะครับ เสร็จแล้วยกดูยกที่หนึ่งเลย เดวิสันเดินเข้าหานะครับ ต่างชาติมาถึงเขาลุยเลยนะครับ เขาไม่กลัวสถิติไม่กลัวชื่อเสียงนะครับ เอาเตะแต่เสียหลักลงไปนะครับ ขุนศึกเล็ก ขุนศึกเล็กยับไว้โยก็ไม่ถอยตลอดนะครับยังปักหลักสู้เอาเดวิสันเตะพยายามถีบไว้อยู่ขุนศึกเล็กยังดูเชิงกันอยู่นะครับ เตะพับในเตะขึ้นเหมือนกันเดวิดสันนี่ตอบโต้ได้ทันก่อนยังเอาขุนศึกเล็กถีบไว้เตะ <coughs> แหลกเตะกันอยู่ยับไว้อยู่ขุนศึกเล็กพยายามจะทักทายอยู่ได้สูงกว่าร้อยกว่าอยู่นะครับขุนศึกเล็กขุนศึกเตะเตะตักเหมือนกันนะครับ ที่ไว้เดวิสันนี่พยายามจะเข้ามาใช้หมัดนะครับ แต่ยังเข้าไม่ถึงเท่าไหร่ ขุนศึกเล็กเตะวืดโดนเตะดากเลย โอ้เตะดากเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ ยังยิ้มแย่ๆอยู่ เตะพับใน ตอนนี้ขุนศึกเล็กเดินบ้างนะครับ ทีบเอาเตะโอ้แลกเตะกันเลยนะครับ ขุนศึกเล็กยังไม่ถอยแล้วนะครับ ถ้าถอยนี้ จะเสียเปรียบ มาชิงเดินเลยทีนี้ ยิงยักษ์ใส่กันอยู่เยอะทีบโอ้หมัดแล้วก็เตะตามเลยอ๋อเดวิสันขุนศึกเล็กก็แทงเขาได้เขาเน้นๆอยู่ดอกนี้ เขาหนักเตะหนักเหมือนกันนะครับขุนศึกเล็ก แต่เดวิสันนี่ก็ไม่กลัวนะครับ ยังเป็นฝ่ายเดินบ้างทีนี้เอาหมัดเข้าหน้าเตะตามขุนศึกเล็กก็เตะสวนขึ้น โอ้แลกกันได้ทันควันอยู่ตอนนี้ไม่ดูเชิงนะครับ เริ่มออกอาวุธกันได้ทีบแล้วแทงเขาเลยขุนศึกเล็ก แต่เดวิสันบอกว่าไม่เป็นไร ยังเดินเข้าหาอย่างเดิมยึกยักใส่กันอยู่ ทีบ โดนกระจับนะครับ เตะลงหมัด แลกกันทันควันอยู่ ยึกไปยึกมาอยู่ ทำท่าจะเตะขุนศึกเล็ก ขุนศึกเล็ก เดวิสันฟันศอกนะครับเฉียวไปโอ้สัญญาณอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ โต้เลยทั้งนั้นขุนศึกเล็กเตะ มีโอกาสเป็นครบยกอยู่เหมือนกันนะครับ ออกอาวุธกันแรงๆ ตั้งแต่ยกแรกเงี้ยหมดยกที่หนึ่งนะครับ ผ่านไปยกแรกยัง คู่ขี้สูสีกันอยู่นะครับ มาว่าต่อกันยกที่สองนะครับกรรมการ เรียกมาก่อน เตรียมความพร้อมชั้นนอนชั้นนายก่อน ผมแล้วกรรมการสั่งลุยโดยยกที่สอง หมัดเข้าหน้า เดวิขุนศึกเล็กก็เตะสวนกันเดวิสันหมัดเข้าลำตัว ตอนนี้เดวิสันเดินไล่แล้วนะครับหมัดเข้าลำตัวเข้าหน้าโอ้โห ขุนศึกเล็กนี่ต้องระวังหมัดแล้วก็ตอนนี้ เตะโอ้หมายกันคอแต่รัวหมัดขึ้นเหมือนกันเอาแลกหมัดก็อยู่กดคอมา แทงเขาเหมือนกันเดวิสันเอาหมุนไปหมุนมาอยู่ หาจังหวะแทงเขากันอยู่กรรมการแยกมา แทงเขาไม่ชัดเจนแยกมา โอ้ รัวตอบโต้ทันควันเหมือนกันนะครับ เดวิสันรอจังหวะให้ขุนศึกเล็กเตะนะครับอ้าวเตะมาหมัด เตะเวิร์ด เดวิสันเดิน ดึงไปหมัดก็หน้าโอ้ขุนศึกเล็กก็เตะสวนเตะสวนอีกเตะสกัดไว้อยู่ แต่เดวิสันหาจังหวะใช้หมัดหมัดทุกคนหน้าแทงเขาได้คืนอยู่เหมือนกัน โดนกระจับนะครับก็ขอโทษขออภัยกัน เดวิสันยึกอยู่ ยึกอยู่ เอาเตะ ขุนศึกเล็ก มาเดวิสันมาเข้าลำตัว โอ้ รอจังหวะเตะสวนเลยนะครับ เตะคืนเหมือนกัน เดวิสัน ถีบ ขุนศึกเล็กก็เตะแล้วก็ถีบไว้อยู่ เดวิสันค่อยๆ ขยับเข้ามา ต้องเข้าใกล้ได้นะครับ ใช้หมัด โอ้ ขุนศึกเล็กก็แทงเข่าเลย มันก็จะโดนกระจับอยู่นะครับ หมัดฮุกเข้าหน้าเหมือนกัน ไม่ให้จับคอนะครับ เดวิสัน ขุนศึกเล็กเตะ ขุนศึกเล็กถีบไว้ เดวิสันหมัดฮุบแล้วก็แทงเข่า อ้าว ขุนศึกเล็กก็แทงเข่าคืนเหมือนกัน อ้าว ดันเข้าเชือกอยู่ แทงเข่า แทงเข่า ได้เข่าเน้นๆ อยู่นะครับ ขุนศึกเล็ก อ้าว นัวเนียกันอยู่ นัวเนียกันอยู่ กรรมการไม่ว่า อ้าว กรรมการแยกก่อนดีกว่า นึกว่าจะปล่อยให้แทงกันอยู่นะครับ ยึกไปยึกมาอยู่ หมัดแล้วก็เตะตามเหมือนกัน โอ้ หมัดเฟี้ยงแต่วืดนะครับ เดวิสัน ขุนศึกเล็กหมัด หมัดเข้าหน้าเหมือนกัน หมัดเข้าลำตัว หมัดเข้าหน้า ขุนศึกเล็กหมัดคืนเหมือนกัน โอ้ แลกกันทันควันอยู่ เตะ ขุนศึกเล็กก็เตะคืนเหมือนกัน โอ้ ต่างคนต่างโดน ต่างคนต่างได้อยู่ตอนนี้ เดวิสันหมัดเข้าหน้าแล้วก็เตะตาม ขุนศึกเล็กก็หมุนออกมานะครับ ขุนศึกเล็กแทงเข่า โอ้ แทงเข่าเน้นๆ อยู่ เดวิสันหมัดเข้าลำตัว ขุนศึกเล็กก็แทงเข่าสวนเลย โอ้ ได้ต่างคนต่างได้ ต่างคนต่างโดน ขุนศึกเล็กเตะ แต่เดวิสันไม่กลัวนะครับ เตะได้เตะไป เดินบุกเข้าใช้หมัด หาจังหวะใช้หมัดอยู่ เตะเหมือนกัน ขุนศึกเล็กจะเข้ามาจับคอแทงเข่า โดนหมัดสวนอยู่ ไม่ให้จับคอได้ง่ายนะครับ หมดยกที่ 2 นะครับ เข่าเนี่ยจะเป็นของขุนศึกเล็กอยู่นะครับ แต่เดวิสันยังไม่ให้จับคอได้ง่ายนะครับ ผ่านไปสองยกก็ยังคู่คี่สูสีกันอยู่นะครับ เพราะว่าตอนยกที่ 3 นะครับ กรรมการก็เรียกมาอยู่นะครับ มาดูว่าเข็มขัดแชมป์จะอยู่ที่ไทยหรือบราซิลวันนี้ กรรมการเตรียมความพร้อมเช็ดนวมเช็ดนายก่อน พร้อมแล้วสั่งลุย ดูยกที่ 3 เอา เดวิสันเดินไล่เข้าไป ขุนศึกเล็กพยายามเตะสกัดอยู่ เดวิสันหมัดเข้าหน้า โอ้ เสียหลัก เสียหลัก โดนหมัด มีอาการหมัดเข้าหน้ากัน โอ้ ย่อสองครั้งกรรมการนับเลยนะครับ โดนหมัดเต็มๆ หน้าเลย กรรมการนับอยู่ ขุนศึกเล็กยังสู้อยู่นะครับ ยังสู้อยู่ อ๋อ กรรมการสั่งลุย เดวิสันว่าไง โอ้ ยังใจเย็น หมัดเข้าหน้า โอ้ ขุนศึกเล็กหมัดสวนมาเหมือนกัน โอ้ ขุนศึกเล็กก็ตอบโต้ด้วยหมัดเหมือนกัน มวยหมัดแก้ด้วยหมัดแล้วตอนนี้ เตะ เดวิสัน เดวิสันหมัดเข้าหน้า เดวิสันหมัดเข้าหน้า โอ้ แลกหมัดกันอยู่ ขุนศึกเล็กแทงเข่า เดวิสันก็หมัดสวน ขุนศึกเล็กเดินไล่แล้วจะเอาคืนแล้ว ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เดวิสันหมัดเข้าหน้าเข้าลำตัว ขุนศึกเล็กแทงเข่าเลย ทั้งหมัดทั้งเข่าแลกกันแล้วตอนนี้ ตอนนี้ขุนศึกเล็กไล่แล้ว อ๋อ จะจับคอแทงเข่า โดนเข่าของเดวิสันก่อน เดวิสันหมัดเข้าหน้า ขุนศึกเล็กโดดเข่าลอยเลย โอ้ ตอนนี้เริ่มเอาคืนแล้ว ขุนศึกเล็ก เดวิสันหมัดเข้าหน้า เข้าลำตัว หมัดเข้าหน้า ศอกแลกกันเลย ศอก โอ้ ศอกเสยเต็มปลายคางนะครับ นอนหงายท้องปางงางเลยดอกนี้ กรรมการยุติการชกไปนะครับ โอ้ โดนศอกเสยเข้าปลายคาง หงายท้องปางงางไปเลยนะครับ ขุนศึกเล็ก โอ้ ดอกนี้ทำได้ดีเลยนะครับ เดวิดสัน ก็ขอบคุณผู้ชมนะ แล้วก็ไปขอโทษขออภัยกันก่อนนะครับ อาชีพเดียวกัน มาดูว่าโดนยังไงนะครับ หมัดเข้าหน้า หมัดแรกย่อก่อนเฉยๆ หมัดที่สองแทงเข่าแล้วก็หมัดเต็มหน้า ดอกนี้ล้มลงไป กรรมการนับเลยนะครับ โดนหมัดเต็มๆ ก็นับ พอครั้งนี้ขุนศึกเล็กโดดเข่าลอยเข้าเต็มโบกครับ หมัดจังหวะนี้ ศอกเสยดอกนี้ โอ้ เข้าปลายคางเต็มๆ เลยนะครับ หงายหลังเลย ล้มทั้งยืนไปเลย ดูนะครับนี่ ศอกเสยเข้าเต็มคางเลยนะครับ โอ้ ศอกหนักนะครับ เต็มๆ ปลายคางเลย ก็กรรมการก็มาชูมือให้เดวิดสัน ไพเซาจากบราซิลชนะน็อกไปในยกที่ 3 นะครับ พร้อมกับคาดเข็มขัดแชมป์ให้ด้วยนะครับ ทีมงานก็เตรียมเข็มขัดแชมป์มาคาดให้ครับ พร้อมกับมีสาวสวยจากเม็กซิโกมาช่วยชูมือให้นะครับ โอ้ คาดเข็มขัดแชมป์อย่างเท่เลย ก็ยินดีกับผู้ชนะ เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับ